สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เรามาชมกระเป๋าหนังวัวสวยๆกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะน้องเอ๋นำกระเป๋าช้อปปิ้งหนังวัวไซส์ใหญ่มาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกัน ตัวนี้เพิ่งผลิตมาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะคะพี่ๆค่ะสำหรับไซส์ใหญ่ 16 นิ้วเพิ่งผลิตเป็นครั้งแรกนะคะพี่ๆค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ ขนาดกว้างล่างจะอยู่ที่ 11 นิ้ว กว้างบนจะอยู่ที่ 16 นิ้ว สูง 10 นิ้ว หนา 4 นิ้ว เป็นงานล็อตใหม่ที่ผลิตมาใหม่ล่าสุดนะคะ ปกติแล้วไซส์ 14 นิ้วราคาจะอยู่ที่ 1,800 บาท ถ้าพี่ๆต้องการไซส์เล็กกว่านี้ก็สามารถทักแชทได้เลยนะคะ และสำหรับไซส์ใหญ่ที่ผลิตมาให้ใหม่น้องเอ๋จัดให้ในราคาพิเศษเพียง 1,990 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆค่ะ ตัวนี้เป็นหนังนิ่มอัดลายลิ้นจี่นะคะน้องเอ๋เริ่มต้นที่สีดำพี่ๆค่ะหนังวัวจะมีความสวยงามและเรียบหรูนะคะสำหรับรุ่นนี้น้องเอ๋ขอแนะนำสำหรับพี่ๆที่ต้องการกระเป๋า ที่จะเอาไว้ใช้งานทุกวันใช้งานแบบลุยๆ ใส่ของได้เยอะสำหรับรุ่นนี้รับรองว่าพี่ๆจะต้องถูกอกถูกใจอย่างแน่นอน รุ่นนี้ของน้องเอ๋นะคะ จะเป็นไซส์ 14 นิ้ว ใช้งานมาแล้ว 4 ปี ซึ่งความสวยนะคะ ความแข็งแรงสีสันเนี่ยไม่มีเก่าเลย หนังวัวเป็นอีกหนึ่งชนิดที่ได้รับความนิยมนะคะพี่ๆขาได้รับความนิยมทั้งงานแบรนด์ในต่างประเทศในบ้านเรา ใบหนึ่งเนี่ยราคาทั่วๆไปก็จะอยู่ที่ 4-5,000 บาท ถ้าในบ้านเรานะคะ ใบขนาดนี้จะอยู่ที่ 4-5,000 บาทอย่างต่ำแต่ถ้าที่อยู่ที่ต่างประเทศนะคะ 20,000 30,000 40,000 50,000 หรือสูงสุดที่น้องเอกเคยเห็นถึง 400,000 บาท หนังวัวจะเป็นวัตถุดิบที่ได้รับความนิยมนะคะ มาอย่างยาวนานเพราะว่ามีความสวยงามเรียบหรูและแข็งแรงทนทานนะคะสำหรับไซส์ 16 นิ้วที่เข้ามาใหม่ไซส์ใหญ่น้องเอกจัดให้ในราคาพิเศษ 1,990 บาท ถ้าพี่ๆสนใจแคปภาพแล้วทักแชทได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือว่าโอนเงินสามารถแจ้งได้เลยค่ะ ทุกออเดอร์นะคะน้องเอ๋มีของแถมสวยๆที่ผลิตจากหนังแท้แถมให้เหมือนเดิมนะคะ ของแถมช่วงนี้จะเป็นกระเป๋ามินิซองจดหมายหนังงูที่เพิ่งผลิตมาใหม่ ตัวนี้สามารถใส่บัตรได้สบายนะคะ ซึ่งตัวนี้พี่ๆเฉพาะของแถมเนี่ยมูลค่าเนี่ย ไม่ต่ำกว่า 400-500 บาท ถ้าไม่มีต่างชาติมาสั่งงานในบ้านเราเนี่ยน้องเอ๋แทบจะไม่ได้ของแถมรุ่นนี้เลยนะคะ ต้องพ่วงออเดอร์กับ งานชิ้นอื่นๆนะคะ ไม่งั้นเนี่ยทางโรงงานไม่สามารถเอาหนังงูตัวหนึ่งมาผลิตมาตัดให้รุ่นนี้ ไม่สามารถเอาแบบงูเป็นผืนอะเพื่อมาตัดเป็นของแถมอะไม่ได้นะคะ จะต้องผลิตงานออเดอร์ใหญ่ก่อนถึงถ้ามีหนังไซส์นี้ถึงจะผลิตได้นะคะ ข้อจำกัดมันค่อนข้างเยอะแต่ความคุ้มค่ามันคุ้มค่าจริงๆ 1,990 บาทน้องเอ๋เปิดให้ดูด้านในนะคะ ด้านในนะคะก็จะเป็นซับใน ซับในเป็น ผ้าร่มสีน้ำตาลทองค่ะพี่ๆค่ะสวยนะคะ ใหญ่เรียบหรู แข็งแรงทนทานคุ้มค่าต่อการใช้งานอย่างแน่นอน ทีนี้เดี๋ยวเราจะรวบรวมสีให้ดูแล้วนะคะ ว่ามีสีอะไรบ้าง พี่ๆขาสีต่อไปนะคะช้อปปิ้งไซส์ใหญ่นะคะ 1,990 บาทสีน้ำตาลช็อกโกแลต ถ้าใช้งานบ่อยจุของเยอะต้องการลุยนะคะ ใส่แท็บเล็ต โน้ตบุ๊กขนาดเล็กนะคะ กระเป๋าสตางค์กระดาษทิชชู่ คือข้าวของเครื่องใช้ที่สาวๆท่านไหนที่มีสัมภาระเยอะ แล้วต้องการกระเป๋าที่สวยหรูหรา แข็งแรง ทนทาน อลังการนะคะ ทนทานต่อการใช้งานตัวนี้จะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เวลาน้องเอ๋จุของเยอะๆน้องเอ๋จะเลือกใช้รุ่นนี้ตลอดเลยนะคะ สีที่2นะคะ สีน้ำตาลช็อกโกแลต ต่อไปนะคะน้องเอ๋จะให้พี่ๆชมเป็นสีน้ำเงินค่ะ น้ำเงินเข้มนะคะ สวยมากพี่ๆค่ะไม่ว่าจะสะพายขึ้นไหล่นะคะ คือรุ่นนี้เป็นรุ่นที่แบบ คือหรูหราอลังการมาก ตัววัตถุดิบแน่นอนว่ามันเป็นหนังแท้ยังไงความหรูหราเนี่ยก็คือจะไม่หายจากกระเป๋าไปเลยนะคะ ความหรูหราความสวยความคุ้มค่านะคะ ต่อการใช้งานรุ่นนี้พี่ๆได้ไปพี่ๆจะประทับใจอย่างแน่นอนไซส์ใหญ่ผลิตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เพิ่งผลิตขายเป็นครั้งแรกนะคะ ในราคาพิเศษ 1,990 บาทนะคะ พี่ๆขากระเป๋าหนังวัวเนี่ยพี่ๆสามารถ เช็คราคาดูได้เลย แค่กระเป๋าสตางค์เนี่ย บนห้างนะคะ กระเป๋าสตางค์ใบเล็กๆเนี่ยก็ 2,000 กว่าบาทแล้ว แต่ใบเนี้ยเป็นกระเป๋าสะพายใหญ่นะคะเป็นหนังนิ่มอัดลายลิ้นจี่พี่ๆขาดูหนังใกล้ๆหนังนิ่มอัดลายลิ้นจี่หนังสวยหนังเงาและเป็นงานฟอกดีค่ะ พี่ๆขาเป็นงานฟอกดีมากเห็นไหมเห็นไหมหนังสวยสีสวยมากนะคะ ในราคา 1,990 บาท แต่ได้กระเป๋าใบใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มอย่างนี้โอ้โห คุ้มค่าที่สุดเลยนะคะ ไปต่อกันที่สีต่อไปค่ะ สีต่อไปนะคะ เป็นสีม่วงพี่ๆขาดูใกล้ๆยิ่งดูใกล้ๆยิ่งสวยเพราะว่างานละเอียดหนังดีค่ะน้องเอกคัดหนังแบบ ชนิดที่ว่าแบบคือเกรดดีๆมาผลิตให้กับพี่ๆดูใกล้ๆเนี่ยโอ้โหหนังยิ่งสวยมากเลยนะคะ ดูก้นกระเป๋าค่ะเนี่ยค่ะไซส์ใหญ่ 1,990 บาทนะคะ ต้องบอกเลยว่าที่โรงงานที่ผลิตให้น้องเอ๋เนี่ย เป็นโรงงานที่ผลิตให้กับแบรนด์นะคะกระเป๋าตรงกระเป๋าตัง ผลิตให้กับแบรนด์ทั้งในไทยและต่างประเทศ และที่ผลิตให้มาอย่างยาวนานเลยคือฝรั่งเศสนะคะ ตัวนี้เขาใช้แบรนด์ของฝรั่งเศสมาผลิตให้ด้วย ตัวนี้จะเป็นแบรนด์ของเบเนเดตี้ที่โรงงานเนี่ยผลิตให้กับฝรั่งเศส พี่ๆรู้ไหมคะว่าแค่พวงกุญแจอันเล็กๆอะที่ต่างประเทศอะขายอันละ 2,000 กว่าบาทแล้ว แต่ทางร้านโอเอ๋คือแบบแถมให้เป็นของแถมทุกออเดอร์นะคะ และสีต่อไปค่ะสีเทา รุ่นนี้พี่ๆได้ไปแล้วจะประทับใจหลายๆท่านที่รับรุ่นนี้ไปนะคะ เพื่อนเห็น ขอซื้อต่อขอไปเลยก็มี ลูกเห็นบอกอุ้ยสวยจังสะพายแบบคือน้ำหนักมันเบาแล้วมันเรียบหรูนะคะ ลูกเห็นลูกก็ขอนะคะหลายท่านมีมาซื้อใหม่เยอะเลยเพราะว่าพอเอาไปใช้งานจริงแล้วพอ คนใกล้ตัวเห็นของแล้วอยากได้นะคะพี่ๆค่ะของจริงสวยมากนะคะ ไปต่อกันที่สีต่อไป สีน้ำตาลทอง พี่ๆดูนะคะ สวยทุกสีเลยเนี่ยค่ะ สวยทุกสีเลยอยากได้สีไหนเนี่ย ก็ทักมาหาน้องเอ๋ได้เลยนะคะ งานเข้ามาใหม่ล่าสุดในราคา 1,990 บาท 1,990 บาท กระเป๋าไซส์ใหญ่ 16 นิ้ว <laughs> นะคะพี่ๆค่ะ พี่ๆไปดูราคาหนังวัวได้เลยนะ แค่เข็มขัดเส้นหนึ่งก็ 2,000 กว่าบาทแล้ว แต่นี่คืองานชิ้นใหญ่ ที่สวยอลังการนะคะ เป็นอีกหนึ่งงานที่คุ้มค่ามากๆ สีแดงค่ะพี่ๆค่ะสีแดงเข้ม สวยมากค่ะ ดูหนังค่ะ ดูความเงางามแล้วพี่ๆดูสีเห็นว่า อยากได้สีไหนก็ทักมาได้เลยค่ะ สวยทุกสี สวยทุกสีเลยนะคะ ราคาคุ้มค่ามากๆด้วย ไปต่อกันที่สีต่อไป โอ้โห พี่ๆขาไซส์ใหญ่ สีส้มค่ะ รุ่นนี้น้องเอ๋ตั้งใจผลิตมาเพื่อให้พี่ๆได้ใช้งาน เป็นกระเป๋าที่ใช้ได้ทุกวัน คุ้มค่า คุ้มค่า ใช้ได้ทุกวัน สวยหรูหรา แข็งแรงทนทานนะคะ สีส้มค่ะ เข้ามาใหม่ล่าสุดสวยมากค่ะพี่ๆค่ะสวยมากเลยดู เห็นไหมมีแต่สีสวยๆไซส์ใหญ่นะคะ ต่อไปเป็นสีเขียวตอง ซึ่งน้องเอ๋ใช้สีนี้อยู่ น้องเอ๋ใช้สีนี้ไซส์ 14 นิ้วใช้มา 4 ปีแล้ว สีสวยสดใหม่ มีพี่ๆถามมาว่าหนังวัวจะลอกไหม โอ้โห ของน้องเอ๋ถ้าลอกก็ลอกไปแล้วค่ะ 4 ปีน้องเอ๋ใช้งานหนักมาก คือถ้าจุของเยอะๆ หรือว่าข้าวของจำเป็นข้าวของเครื่องใช้ชิ้นใหญ่ๆ น้องเอ๋เลือกใช้รุ่นนี้ตลอด ไม่มีถลอกสักแอะ สีสวยสดใหม่ 4 ปีผ่านไปยังสวยเหมือนใหม่อยู่เลยค่ะ พี่ๆค่ะ ไปต่อกันที่สีต่อไป สีชมพู โอ้โห สวยและหวานมาก พี่ๆค่ะ สวยหวานมาก สวยทุกสีเลย เนี่ยนะ ไม่ควรมีใบเดียวเลยนะคะ วันไหนใส่เสื้อผ้าสีชมพูเลือกใช้สีชมพูนะคะ วันไหนใส่เสื้อผ้าสีเขียวสีส้มอย่างเงี้ย พี่ๆค่ะแล้วราคาคือดีมากนะคะ เป็นของแท้ราคาดี พี่ๆดูสีโอ้โห สวยจริงๆ สีต่อไปยังไม่หมดค่ะยังมีสีให้เลือก สีหนึ่งมีไม่ถึง 5 ใบนะคะ พี่ๆค่ะมีประมาณหนึ่งนะคะ สีสวยๆสดๆเนี่ยจะมีไม่ถึงสีละ 5 ใบ แต่ถ้าพี่ๆเอาไปพี่ๆจะไม่ผิดหวังเวลาพี่ๆใช้งานนะคะ สวยโดดเด่นสีฟ้าวันไหนใส่เสื้อผ้าสีฟ้าหรือไปเที่ยวทะเลนกเอกขอแนะนำนะคะสะพายสีฟ้าไปเลยค่ะ รับรองว่าโดดเด่นแน่นอนเนี่ยสีเบจโก ของจริงนะคะ สี beige gold ตัวเนี้ยคือเป็นสีครีมผสมสีทองของจริงคือสวยหรูแบบโดดเด่น เป็นงานที่สะพายออกมาแล้วแบบดูเป็นงานที่แบบสวยทันสมัยและสดใสมากๆ <coughs> สำหรับสี beige gold นะคะพี่ๆคะชื่นชอบสีไหนพี่ๆก็สามารถแคปภาพแล้วทักอุ้ยขออภัยค่ะขออภัยน้องเอ๋ขอโทษ น้องเอ๋ขอโทษจริงๆ หล่นไปหนึ่งใบนะคะ ชอบใบไหนก็สามารถแคปภาพทักมาหาน้องเอ๋ได้เลยน้องเอ๋อยากจะให้พี่เห็นนะคะว่า เนี่ยค่ะ เห็นไหมสวยทุกสีเลยค่ะ สี beige gold สีฟ้า สีชมพูนะคะ สีเขียว สีส้ม สีแดง สีน้ำตาลทองนะคะ สีเทา สีม่วง สีเขียวมรกต สีน้ำเงิน สีน้ำตาลช็อกโกแลต และสีดำ พี่ๆดูสี โอ้โห มีแต่สวยๆ ทั้งนั้นเลย ชอบใบไหนทักมาได้เลยนะคะ รับรองว่ารุ่นนี้จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่พี่ๆใช้งานแล้วจะสัมผัสได้ถึงความคุ้มค่านะคะ พี่ๆได้ใช้งานแล้วพี่ๆจะถูกใจนะคะ พี่ๆใช้งานแล้วพี่ๆจะหลงไหลอย่างแน่นอน ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋นะคะ แล้วน้องเอ๋จะทำคลิปให้พี่ได้ชมกระเป๋าสวยๆแบบนี้อีกแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ